คนเรา ตายได้ในทุกที่ อยู่สถานที่ไหน วันไหน เวลาไหน เราก็ตายได้ เวลาเราทุกข์ใจ สถานที่ไหน วันไหน เวลาไหน เราก็ทุกข์ใจได้ เพราะฉะนั้น เวลาที่เราทำความดี ทำความเพียร อย่าเลือก การเวลาสถานที่ ว่าต้องไป ทำที่วัด หรือ ต้องเป็นเฉพาะเวลา เช้าก็ไม่ได้ กลางวันก็ไม่ได้นะหัวค่ำ ตกดึก ก็ต้องเลือกเวลาอย่างนี้ก็ไม่ถูก ขณะใด สามารถทำความดีประเภทไหนได้ เราก็ทำนะลูกหลานไปอยู่ต่างประเทศ บุญเราทำได้เหมือนกัน นะไม่ใช่ว่าคนอยู่ประเทศไทยถึงมีโอกาสทำความดี นะไปอยู่ต่างประเทศเราก็ทำความดีได้ รักษาศีลได้ ไหว้พระสวดมนต์ เจริญจิตตภาวนาได้ นะทำได้ทุกๆที่ อย่ารอการเวลา นะว่ากลับมาเมืองไทยถึงจะได้มีโอกาสทำ นะอยู่ที่ต่างประเทศเราก็ทำได้ นะช่วยเหลือใครได้เราก็ช่วย มีศีลห้าเป็นปกติไม่เบียดเบียน คนไม่เบียดเบียนสัตว์ ทั้งทางกายทางวาจาของเรา นะจิตใจเราก็รักษาจิตใจเรามีสติ มีสติรักษาใจ ป้องกันบาปกรรมที่มันปรากฏขึ้นมาในใจ และบางคนว่าตัวเองรักษาศีล ก็จะเป็นศีลแบบเปลือกๆอยู่ ไม่ว่าร้ายใคร ไม่ ทำร้ายใคร แต่ใจก็ยังขุ่นมัวตำหนิชาวบ้านเขาอยู่ สร้างบาปกรรมขึ้นมาในใจอยู่ อย่างอันนั้นยังเป็น ผิวๆ รักษาศีลแก่เปลือก ถ้าเรารักษาศีลใจ นะแม้แต่ใจเราก็ไม่คิดเบียดเบียนใคร ไม่คิดเบียดเบียนสัตว์ อันนั้นถึงเรียกว่าคนมีหลักมีเกณฑ์ นอกนั้นก็ยังผิวเผินอยู่ เราทำได้ทุกที่มีสติให้มากๆ การประพฤติปฏิบัติก็ต้องรีบขวนขวาย นะทำอย่างคนฉลาด เห็นอย่างเณรเราเมื่อวานนี้ จะขอไปนอนที่เมรุ เปลี่ยนสถานที่แล้วเป็นยังไง พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านไปสถานที่ที่น่ากลัว นั่นท่านไปฝึกใจตัวเองให้มีสติ อยู่ที่พักอยู่กุฏิ และบางทีเกียจคร้าน นอนสบาย ไม่มีภัย ไม่มีสิ่งที่น่ากลัว นะก็เลยให้สถานที่บางแห่งฝึกจิตตัวเอง ให้เราไม่ประมาท เป็นเครื่องเตือนมรณสตินะความตายอยู่ใกล้นิดเดียว จิตใจเราจะได้อยู่กับกรรมฐาน นะจิตคนแต่ละขณะคิดได้ทีละเรื่อง นะถ้าเราคิดถึงความกลัว อยู่ในความกลัว ตอนนั้นเราขาดสติอยู่ ถ้าเรามีพุทโธอยู่ในใจ มีกรรมฐานอยู่ในใจขณะนั้นความกลัวจะไม่เกิด ความกลัวนี่เกิดจากความคิด นะเราคิดว่าเดี๋ยวจะผีมาหลอกบ้าง สิ่งเร้นลี้ลับอะไรจะมา รังแกเราบ้างแกล้งเราบ้างนะเป็นความคิดนึกปรุงแต่งขึ้นมาแล้วก็เกิดเป็นอารมณ์ความกลัว ถ้าเรามีสติเริ่มคิดเราหยุดความคิดได้เราก็ไม่กลัว สิ่งที่จะปรุงแต่งเราก็ปรุงคำว่าพุทโธขึ้นมา มีสติกับอิริยาบถการเคลื่อนไหวเดินจงกรม ดูลมหายใจเข้าออกนะอันนี้ที่คับขันสติต้องยิ่งเร่งทำงาน ถ้าสติไม่เร่งทำงานเราจะเดือดร้อน เคยไปอยู่ป่าช้าก็เช่นเดียวกัน นะว่าไม่กลัวผีไม่กลัวผี นะไปอยู่คนเดียวเราจะรู้ นะหลังๆไปดูป่าช้ากันไปก็เป็นขบวนไปเป็นคณะ นะกลายเป็นว่าผีนะกลัวเราไม่ใช่เรากลัวผี นะไปจนป่าช้าแตกเสียงโวกเวกโวยวายกัน นะคนไปมากมาย นะไปเข้าไปวิเวก นะถ้าดีก็ไปคนเดียวไปดูใจตัวเอง ที่พึ่งอื่นไม่มีนะเราพึ่งใจตัวเอง พึ่งคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่กับใจตัวเองอย่างนั้นถึงภาวนาได้เรื่อง นะมาก่อนไปเห็น ไปกันเป็นขบวนเลย นะเดินกันไปขบวนพูดจาอะไรมันไม่กลัวหรอก ไปอย่างนั้นไม่เกิดประโยชน์ก็เรียกไปแบบคนไม่มีปัญญา ไปแบบนั้นก็ไม่ได้ฝึกหัดอะไรหรอกนะไปเปลี่ยนสถานที่นิดหน่อย นะถ้าเราต้องการฝึกหัดเราต้องดูเราไปเพื่ออะไร นะทุกวันนี้ ยิ่งสื่อโซเชียลในคอนเทนต์เยอะ นะพระแต่งตัวดีๆของผ้าเรียบร้อยนะแบกกดแบกบาตรถ่ายรูปกันไปนั่งถ่ายรูปกันวิวนู่นวิวนี้ นะพระปฏิบัติท่านไม่ทำกันหรอก นะข้าวไม่รู้จะมีฉันหรือเปล่าเลยจะมีรูปสวยๆมาโชว์คนเหรอ นะอันนั้นก็เป็นคอนเทนต์ทำทั้งนั้น นะพระปฏิบัติท่านก็ภาวนาของท่าน ทุกวันนี้ไปเดินจงกรมยังไม่ถ่ายรูปโชว์ชาวบ้านเขาอีก นะมันไม่ใช่เข้าเรื่องหรอก เราทำความดีทำความเพียรไปต่อสู้กิเลสตัวเองไม่ใช่ไปโชว์ใคร นะไม่ใช่ไปโชว์ชาวบ้านเขาว่าฉันทำไอ้นู่นทำไอ้นี่เขาก็ทำขัดเกลากิเลสตัวเอง นะทุกวันนี้พระเดินจงกรมยังต้องถ่ายรูปโชว์กัน นะดูแล้วมันไม่เข้าท่าแล้วนะ เป็นกระแสสมัยใหม่ลูกหลานใหม่ภายหลังมานะไม่เข้าใจว่าเขาทำกันอะไร เห็นในสื่อโซเชียลเขาไปทำตามกัน นะเราทำความเพียรเงียบๆมีสติอยู่กับตัวเอง ไม่ได้ทำเพื่ออวดใคร ธุดงควัตรก็เช่นเดียวกัน การขบฉันการถือธุดงค์ นะฉันมื้อเดียว ฉันอาสนะเดียวนะฉันภาชนะเดียวฉันในบาตรเนสัชชิกทำความเพียรไม่นอนนะถือ เสนาสนะลุกขมูลอยู่ใต้ต้นไม้อยู่ป่าอยู่ป่าช้า นะถือกันไม่ใช่ไปอวดใคร นะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการขัดเกลากิเลสของตัวเองทั้งสิ้น นะเขาเรียกว่าทำแบบคนฉลาด นะบางคนทำไม่เข้าใจเห็นคนอื่นทำก็ทำ สมัยก่อนก็มีอดอาหารกัน นะเห็นคนอื่นอดก็อดไม่รู้ว่าอดเพราะอะไร นะการอดบางคนผ่อนอาหารภาวนาดี บางท่านนี่ฉันอาหารมาก สังเกตดูเวลาเราอิ่มอาหารใหม่ๆเราจะง่วงนอนก็เรียกว่าเมาอาหาร นะเราก็ฉันให้เพียงพอดี ถ้าเกิดรู้สึกง่วงเราก็ไปเดินจงกรมก่อนแล้วค่อยมานั่งทำความเพียร นะบางคนก็เห็นเอาอดอาหารเห็นคนก็อดก็อดกัน สมัยก่อนก็เห็นพระเราบางท่านอดอาหารไป3 วัน นะถามว่าทำอะไรบ้างท่านบอกทำอะไรไม่ได้เลยนอนอย่างเดียวพอลุกขึ้นมาจะเป็นลมทำอะไรไม่ได้กลับไปนอนอย่างเดียว นะอย่างนี้ก็เรียกว่าทำแบบคนไม่มีปัญญา นะการกระทำความเพียรเราทำเราต้องรู้เหตุผลเราทำเพราะอะไร นะทำแล้วภาวนาดีไหมไม่ใช่เห็นคนอื่นทำก็ทำธาตุขันธ์แต่ของแต่ละคนแต่ละท่านไม่เหมือนกัน นะการอดอาหารก็ไม่ใช่เป็นธุดงควัตรแต่เป็นข้อนะเหมาะสมสำหรับบางคนบางท่าน ผ่อนอาหารฉันน้อยลงและภาวนาดี บางคนก็เริ่มผ่อนฉันน้อยลงจนอดอาหารและภาวนาดีอันนี้แล้วแต่ธาตุขันธ์ไม่ใช่จำเป็นสำหรับทุกคน ในการที่เราทำแต่ละครั้งแต่ละเรื่องราวเราต้องพินิจพิจารณาลองได้ผ่อนดูเป็นยังไงนะฉันน้อยลงภาวนาดีไหมเราอยู่ได้ไหมนะที่เราเคยเจอหลายๆคน อดอาหารไปแล้วก็ไปนอนอย่างนี้ทำแบบคนไม่มีปัญญา เราไปอยู่ในที่หวาดกลัวไปอยู่ป่าช้านะไปนั่งภาวนาที่เตาเผาศพ นะเราต้องเข้าใจเราไปเพื่ออะไร นะเราไปต่อสู้นะสู้กับความกลัวในใจเรานะผีจริงๆมาหลอกไม่เยอะหรอกนะที่หลอกก็คือความคิดของเราเนี่ยความคิดว่าผีเนี่ยมาหลอกเราเนี่ยความคิดเราเนี่ยน่ากลัว ผีจริงๆนะไม่มีจะมาหลอกคนมากมายอะไรหรอก จะว่าผีมีไหมผีเนี่ยมีแน่ๆมีจริงๆนะแต่ที่เราจะไปสัมผัสเจอนะไม่ได้คนมีเยอะหรอก นะส่วนมากก็เกือบทั่วๆไปเกือบ 100% ใจเราหลอกเราเอง ปรุงแต่งกลัวความมืด นะเราไปบางแห่งเห็นเป็นสวนสาธารณะสวยๆ นะที่นี่วิวสวยจังต้นไม้สวยจังดอกไม้สวยจัง แต่ถ้าพูดต่อไปที่นี่เมื่อก่อนเป็นสุสานเขาฝังศพ ต่อมาก็มาแต่งดอกไม้เอาเริ่มกลัวขึ้นมา เราไปนั่งตอนแรกๆทำไมเราไม่กลัวเพราะเราไม่คิด นะถ้าเราคิดปุ๊บที่นี่เคยฝังศพข้างล่างมีแต่ศพทั้งหลายข้างบนเป็นสวนดอกไม้ตอนนี้เรานั่งไม่ได้แล้วเพราะเรากลัว นะทุกอย่างมันมาจากความคิดเราทั้งสิ้นนั่นแหละนะถ้าเราไม่คิดหรือเราเข้าใจความเป็นจริงจะไปกลัวทำไม นะถึงมีผีจริงเห็นจริงๆนะก่อนเรามาเกิดเป็นคนแล้วก็เป็นผี นะเราหมดลมหายใจเราก็เป็นผีเหมือนกันจะไปกลัวอะไร นะให้กลัวบาปกรรมอย่าไปกลัวสิ่งเหล่านั้นนะผีเขาก็มีธรรมชาติของเขาและกายละเอียดมีทุกที่เลยนะไม่ใช่ไม่มีก็มีอยู่ทุกที่นะเพียงแต่เราเท่านั้นเองนะดูใจของเรานี่เป็นสิ่งสำคัญ นั้นการที่เราไปอยู่ในที่แบบนั้นก็คือให้เรามีสติมากๆนะไม่ใช่ไปตื่นกลัวจนทำอะไรไม่ถูกนะอยู่กันอย่างนั้นก็เลยไม่ได้ประโยชน์อะไรนะทำความเพียรต้องทำด้วยความมีสติมีทั้งปัญญาใคร่ครวญเราทำแบบนี้จิตเราสงบดีขึ้นไหมนะทำแบบทื่อๆไปทุกวันนะอย่างนั้นไม่ค่อยก้าวหน้าคนที่ภาวนาเก่งคือเขามีแยบคายคอยสังเกตจิตใจตัวเองเราตั้งจิตแบบนี้นะจิตเกิดความเบาสบาย เผลอเรารู้ตัวได้เร็วนะเราก็พยายามดูทำจิตเบาๆสบายแบบนี้แล้วรู้สึกตัวได้ง่ายไม่อึดอัด แล้วบางคนก็ตั้งใจแรงเกินไปเพ่งก็เกิดความอึดอัดปวดขมับบ้างแน่นจมูกบ้างแน่นหน้าอกบ้างอย่างนั้นคือทำผิด นะสังเกตดูเดินจงกรมแล้วเรามานั่งดีไหมนะหรือว่าทำสวดมนต์ก่อนแล้วเรามานั่งภาวนาจิตสงบดีไหมแล้วก็ลองสังเกตดูแล้วบางคนเดินจงกรมสักพักหนึ่งแล้วมานั่งภาวนาจิตก็เกิดความสงบง่ายเราก็ทำนะอันนี้แล้วแต่คนบางคนเดินจงกรมมากนะนั่งเจริญจิตภาวนา นั่งสมาธิในท่านั่งน้อยก็แล้วแต่บางคนก็นั่งมากเดินน้อยบางคนก็เดิน เดินมากนั่งน้อยแล้วแต่อัธยาศัยว่าใครทำแล้วสติเกิดง่ายเราทำอิริยาบถนั้นมากๆนะพ่อแม่ครูอาจารย์บางท่าน นะท่านเดินทั้งวัน นะบางองค์ท่านก็นั่งกันทั้งวันอันนี้แล้วแต่เราคอยสังเกตดูนะการยืนเดินนั่งนอนทำความเพียรได้ทุกอิริยาบถนะเราทำให้เต็มที่ของเราเราสังเกตดูถ้าดีเราก็ทำให้มากขึ้น นะแล้วเราก็ไปนั่งเจริญจิตภาวนาต่อไปนี่เป็นการวิธีประพฤติปฏิบัตินะแต่สำคัญคือเราต้องฝืน นะอย่าทำตามใจตัวเอง ถ้าทำใจตัวเองก็ให้ไปนอนนะถึงเวลาฉันเสร็จก็กลับไปนอน นะบางคนก็ไปสนุกสนานอย่างอื่นเสียเวลาไป นะเพราะฉะนั้นเราก็ทำความเพียรให้เป็นปกตินะฝืนจิตเราไปบ่อยยิ่งคนมาฝึกหัดใหม่ๆนะภาวนายังไม่มีหลักเกณฑ์นะอันเนี้ยตอนเริ่มต้นก็เป็นสิ่งที่ยากกว่าจะตั้งหลัก ตั้งเกณฑ์ได้เกิดความตั้งมั่นได้นะเราต้องคอยสังเกตภาวนาแบบไหนเหมือนคนไม่เคยทางไม่เคยเดินนะเราลองผิดลองถูกกว่าจะทำพอภาวนาได้ นะเมื่อภาวนาได้รู้จักวิธีประพฤติปฏิบัติแล้วก็ง่ายขึ้นนะยิ่งมีความชำนิชำนาญเราไปสู่ความสงบไปสู่จิตที่ตั้งมั่นด้วยความ ไม่ต้องใช้ความลำบากอะไรมากมาย คนที่ยิ่งชำนาญบางทีไม่ต้องไปกำหนดกรรมฐานใดๆ จ่อลงไปจิตธาตุรู้ผู้รู้นี่ก็ลงสู่สมาธิได้นะเป็นผู้ที่ชำนาญมีวสีในการเข้าสู่สมาธินะฝึกหัดประพฤติปฏิบัติเอาญาติโยมก็เช่นเดียวกัน นะจิตยังไม่เป็นสมาธิแล้วก็ฝึกให้มีสติบ่อยๆมีสติทุกๆอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนคูเหยียดรับประทานอาหารไม่ต้องยุ่งกับใครเราก็มีกรรมฐานจะบริกรรมพุทโธดูลมหายใจเข้าออกก็ได้ทำบ่อยๆนะจิตที่คนมีความสงบตั้งขึ้นมั่นขึ้นมาแล้วมีความเบากายเบาใจมีอารมณ์เดียวกับกรรมฐานเกิดความสุขสงบขึ้นมาเกิดความว่างขึ้นมาคอยสังเกตหาจิตดวงรู้นะธาตุรู้ผู้รู้ของเรานะจิตนี้ ที่เป็นอารมณ์รู้สักแต่ว่ารู้นะทรงให้อยู่ในความชำนาญนะออกจากสมาธิออกจากการนั่งภาวนาแล้วยังทรงความรู้นี้อยู่เป็นจิตที่มีสติสัมปชัญญะนะอยู่ที่ใจตลอดเวลาอันนี้เรียกว่าเริ่มมีหลักมีฐานมีเกณฑ์ จิตแบบนี้ไม่ค่อยวุ่นวายเดือดร้อนกับผู้ใดเกิดสิ่งใดปรากฏขึ้นมาก็มีที่หลบพอหลบจากความวุ่นวายไปได้ นะเข้าไปสู่ความสุขสงบแต่นี่เป็นภูมิสมาธิก็เป็นการปล่อยวางความวุ่นวายความทุกข์เพียงชั่วคราวไม่มีแยบคายในการปล่อยวาง ทำลายกิเลสใดๆนะใช้จิตที่มีสมาธิมาค้นคว้าทางด้านปัญญาต่อให้เห็นความเป็นจริงรูปนามกายใจของตนเพราะรูปนามกายใจนี่เป็นสิ่งที่จิตดวงนี้ไปหลงยึดมั่นถือมั่นนะเป็นยางเหนียวที่ยึดเกาะจิตติดแน่นนะเรายึดมั่นในสิ่งนี้มากที่สุดนะเราต้องมาค้นคว้าให้เห็นความเป็นจริง ถ้าเราเห็นรูปนามกายใจนี่เป็นของดีงามเป็นของจีรังเที่ยงแท้เป็นของที่บังคับบัญชาไม่ได้เป็นของที่บังคับบัญชาได้จิตดวงนี้ยิ่งเกาะยิ่งยึดยิ่ง ถือมั่นถือมั่นในรูปยึดมั่นถือมั่นในรูปนามกายใจนี้มากขึ้นพอเห็นเป็นสิ่งที่ดีงามณวันหนึ่งเรามาเห็นไตรลักษณ์ในลักษณะนี้คือความไม่เที่ยงความบังคับบัญชาไม่ได้ความทนอยู่ไม่ได้ของรูปนามกายใจจิตจะจางคายความยึดมั่นถือมั่นนะอันนี้ด้วยปัญญาเป็นการปล่อยวางแบบมีเหตุมีผลพอจิตเข้าใจความเป็นจริงแล้วว่าไปยึดมั่นถือมั่นไม่ได้การยึดมั่นถือมั่นก็คือเข้าไปกอดกองไฟเข้าไปกอดกองทุกข์อันนี้เป็นวิธีประพฤติปฏิบัตินะให้ทุกๆท่านนะอยู่อย่างความไม่ประมาท นะผ่านวิกฤต เห็นไหมไม่กี่วันก่อนนั้นที่เกิดแผ่นดินไหว นะคนอยู่ๆก็ตายไปกี่คน นะใครๆก็เกิดได้ละใครๆก็โดนลักษณะนั้นได้นะขับรถมาเดี๋ยวตอหม้อถล่มลงมาบ้างตึกถล่มมั่งนะทุกคนก็ไม่มีใครคิดหรอกว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้าย บางทีขับรถดีๆมาก็โดนสิ่งปลูกสร้างสิ่งก่อสร้างถล่มลงมาทับตาย คนก็ไปทำงานเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวนะวันๆก็ตึกมาถล่มตาย นะอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นนะไม่มีใครจะไปรู้สิ่งเหล่านี้ล่วงหน้าดีที่สุดคือการใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทมีสติทุกเมื่อถ้าเรามีวิบากกรรมที่จะต้องโดนแบบนั้นก็ตายอย่างคนที่มีสติ ยิ่งคนที่มีสมาธิก็เข้าสมาธิตายไปคนที่มีปัญญาเข้าใจความเป็นจริงเขาเริ่มปล่อยวางมาตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ นะเพราะภูมิที่ไปก็ไม่ใช่เป็นที่ที่ เดือดร้อนนะอย่างต่ำๆก็ไปสู่สุคติภูมินะให้ทุกๆท่านไม่ประมาทนะในชีวิตนะอยู่ได้มีความลมเย็นนะพ้นจากภพชาตินี้ก็ที่ไปอย่างน้อยก็เป็นสุคตินะพอเป็นที่หวังได้นะให้ทุกท่านไม่ประมาทนะฝากข้อคิดให้ทุกๆท่านไปประพฤติปฏิบัติ